สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย ซึ่งวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Homefront โคตรคนละห่ำล่าผ่าเมือง โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่าโบรเกอร์ ตัวของโบรเกอร์เคยเป็นตำรวจสากลมาก่อน แต่ตอนนี้เขาก็ต้องการวางมือ และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา แต่แล้วโบรเกอร์ก็ต้องเจอเข้ากับเรื่องราวสุดแสนจะอันตราย เนื่องจากเมืองที่โบรเกอร์ย้ายมาอยู่นั้นมันไม่ได้เป็นมิตรกับเขาเลย แถมตัวโบรเกอร์ยังถูกใครบางคนออกตามล่าด้วย โดยที่โบรเกอร์จะสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้หรือไม่และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่แก๊งอันธพาลแก๊งหนึ่ง และชายคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเขาคนนี้ก็มีนามว่าเท็ดดี้ เท็ดดี้ได้พาลูกน้องของเขามายังห้องผลิตยา และเหตุผลที่เท็ดดี้พาลูกน้องของเขามาที่นี่ ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันขนส่งยาเสพติดที่พวกเขาผลิตได้นั่นเอง เท็ดดี้มีลูกชายที่มีชื่อว่าโจโจ โจโจเป็นเด็กที่หัวรั้นมากๆ ถึงขนาดที่เขาอยากจะจุดไฟเสพยาในห้องผลิตยานี้เลย ซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ โจโจ้เลยได้ถูกพ่อของเขาไล่ออกไป ในเวลาเดียวกันเนาะโบรกเกอร์ก็ได้ติดต่อไปหาคนขับเครื่องบินที่เขาเตรียมไว้ และก็ดูเหมือนว่าแผนการที่โบรกเกอร์เตรียมการไว้มันก็จะดูเข้าท่าเลย โบรกเกอร์ได้รายงานเรื่องนี้กับเท็ดดี้ไป แต่แล้วโจโจ้เด็กหนุ่มก็ได้เข้ามาขัดขวาง เนื่องจากเขาไม่ค่อยชอบตัวของโบรกเกอร์ แถมโจโจ้ก็ยังมีพรรคพวกที่สามารถขับรถขนส่งยาไปได้มากกว่า ยี่สิบ คนอีก โจโจ้ก็เลยบอกให้พ่อใช้วิธีของเขาซะดีกว่า แต่ทางด้านเท็ดดี้เขาก็มีประสบการณ์มากกว่า เท็ดดี้เลยเลือกใช้การขนส่งของโบรกเกอร์ทำให้โจโจ้ลูกชายของเขาผิดหวังอยู่ไม่น้อย แต่แล้วในเวลาเดียวกันที่ด้านนอกก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มบุกเข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่าแผนการขนส่งยาเสพติดในครั้งนี้ทางตำรวจจะรู้เรื่องราวหมดเลย ตำรวจจำนวนมากได้ทำการพังโรงงานของเท็ดดี้แล้วก็บุกเข้ามาพร้อมกับจัดการลูกน้องของเขาไปหลายคนแล้ว ทางด้านลูกน้องของเท็ดดี้ที่เห็นตำรวจบุกเข้ามาก็เลยจะเข้าไปโจมตี แต่โบรกเกอร์ก็ได้เข้าไปจัดการกับคนพวกนั้น เนื่องจากโบรกเกอร์เป็นตำรวจที่ปลอมตัวเข้ามานั่นเอง เท็ดดี้ที่รู้ว่าโบรกเกอร์เป็นสายเขาก็โกรธแค้นมากๆ และพยายามจะฆ่าโบรกเกอร์ให้ได้ แต่ตัวของโบรกเกอร์ก็ยังรอดมาได้เพราะว่าเขามีฝีมืออยู่พอสมควร การต่อสู้ระหว่างตำรวจและแก๊งของเท็ดดี้ก็คงยังดำเนินต่อไป โดยที่ดูเหมือนว่าฝั่งที่ได้เปรียบนั้นจะเป็นฝั่งตำรวจ ทางด้านเท็ดดี้และโจโจ้ทั้งสองคนได้ใช้จังหวะชุลมุนขับรถหลบหนีออกมา ซึ่งตัวของโบรกเกอร์ที่แบกตำรวจที่บาดเจ็บออกมาด้านนอก และเห็นว่าทั้งคู่กำลังขับรถหลบหนีออกไปโบรกเกอร์ก็เลยคว้ารถมอเตอร์ไซค์รีบขับตามมา ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเขาก็ได้ทำการล้อมพื้นที่นี้ไว้หมดแล้วทำให้เท็ดดี้และโจโจ้ไม่สามารถขับรถหลบหนีไปไหนได้ เพราะว่ามีตำรวจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เท็ดดี้ได้ตัดสินใจขับรถวนกลับมา แต่เขาก็ต้องเจอเข้ากับโบรกเกอร์ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามมาเช่นกัน ทางด้านเท็ดดี้เขานั้นตั้งใจที่จะขับรถเสยโบรกเกอร์ไปเลย เพราะว่าเขาโกรธแค้นโบรกเกอร์มากๆ แต่กลับกันทางด้านโบรกเกอร์ก็รู้อยู่แล้ว เขาเลยทำการคว่ำรถมอเตอร์ไซค์และปล่อยให้ไหลไปชนกับรถของเท็ดดี้พร้อมกับยิงปืนไปที่รถของสองพ่อลูกด้วย ทันใดนั้นรถที่เท็ดดี้ขับมามันก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงทำให้ทั้งสองพ่อลูกไม่สามารถหนีไปไหนได้โบรกเกอร์รีบวิ่งเข้าไปเพื่อจะจับกุมตัวพ่อลูกทั้งสอง ตอนแรกเท็ดดี้ก็จะพยายามขัดขืนแต่เขาก็ถูกโบรกเกอร์จัดการได้อย่างง่ายดาย ตัวของโบรกเกอร์กำลังจะจับเท็ดดี้แต่แล้วโจโจ้เด็กหนุ่มก็ได้ลงมาจากรถโบรกเกอร์ได้บอกให้เด็กหนุ่มนั้นยอมจำนนซะเพราะว่าที่นี่ถูกตำรวจล้อมไว้หมดแล้วแต่ทางด้านโจโจ้ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะไม่ยอมเขาได้ล้วงเข้าไปในเสื้อเพื่อจะหยิบอะไรบางอย่างทันใดนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้กระหน่ำยิงใส่โจโจ้ทันทีเนื่องจากกลัวว่าโจโจ้จะล้วงมือไปหยิบอาวุธและจะเป็นอันตรายทำให้เด็กหนุ่มโจโจ้ได้ตายจากเหตุการณ์นี้ซึ่งเท็ดดี้ที่เห็นลูกชายตายต่อหน้าต่อตาเขาก็เสียใจมากๆซึ่งเท็ดดี้ก็ปฏิญาณว่าเขาจะจัดการกับโบรกเกอร์ให้ได้หลังจากนั้นเท็ดดี้ก็ได้ถูกตำรวจจับตัวไปหนังได้ตัดมาที่สองปีต่อมาณโรงเรียนแห่งหนึ่งเด็กสาวที่มีท่าทีร่าเริงคนนี้เธอมีชื่อว่าแมดดี้แมดดี้กำลังเล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานแต่แล้วเธอก็ได้ถูกเพื่อนร่วมชั้นที่มีชื่อว่าเท็ดดี้เข้ามาแกล้งเนื่องจากเท็ดดี้เห็นว่าแมดดี้เป็นผู้หญิงก็เลยคิดว่าแมดดี้น่าจะอ่อนแอเจ้าเท็ดดี้มันได้แย่งหมวกไปจากเธอแถมยังล้อเธออีกว่าเธอจะทำอะไรได้เธอก็ทำได้แต่ร้องไห้แค่นั้นด้านแมดดี้เธอพยายามทวงหมวกของเธอคืนซึ่งเธอก็ได้เตือนเท็ดดี้เด็กอ้วนไปว่าอย่าให้เธอทวงครั้งที่สองแต่ทางด้านเท็ดดี้ตัวแสบมันก็ยังไม่หยุดแมดดี้เธอเลยสาวหมัดใส่ไปหนึ่งทีพร้อมกับเตะไปที่หน้าของเท็ดดี้ทำเอาเท็ดดี้นั้นเลือดกบปากไปเลยตัดภาพไปทางด้านโบรกเกอร์ตอนนี้เขากำลังซ่อมบ้านของตัวเองอยู่จู่ๆก็ได้มีโทรศัพท์โทรมาจากโรงเรียนพร้อมกับบอกว่าลูกสาวของเขานั้นเกิดเรื่องแล้วโบรกเกอร์เลยรีบมุ่งหน้ามาที่โรงเรียนทันทีและเมื่อเขามาถึงพ่อและแม่ของเท็ดดี้ก็กำลังต่อว่านายอำเภอเกี่ยวกับเรื่องที่ลูกของเขาถูกทำร้ายแถมทันทีที่แคสซี่แม่ของเท็ดดี้เห็นตัวโบรกเกอร์เธอก็พยายามจะปรี่เข้ามาหาเรื่องเนื่องจากเธอนั้นโกรธที่ลูกชายตัวเองถูกทำร้ายมากๆด้านโบรกเกอร์ก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรโต้กลับไปเนื่องจากครูประจำชั้นของแมดดี้เธอได้บอกถึงเรื่องราวของแคสซี่ว่าแคสซี่เป็นคนที่กร่างมากๆโบรกเกอร์ก็เลยไม่ติดใจถือสาเอาอะไรกับเธอโบรกเกอร์ได้เดินตรงไปหาลูกสาวพร้อมกับถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางด้านแมดดี้เธอก็ได้บอกถึงเรื่องที่เธอถูกแกล้งและเธอก็ยังทวงหมวกคืนถึงสองครั้งแล้วด้วยโบรกเกอร์ที่เห็นว่าลูกสาวของตัวเองทำไปเพราะว่ามีเหตุผลก็เลยไม่ได้ต่อว่าอะไรหลังจากนั้นโบรกเกอร์ก็ได้พาแมดดี้มาที่รถเพื่อจะกลับบ้านแต่เมื่อมาถึงทั้งคู่ก็ต้องเจอเข้ากับแคสซี่และจิมมี่พ่อของเท็ดดี้ที่ดักรออยู่แล้วแคสซี่ไม่ยอมจบกับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอต้องการเอาคืนโบรกเกอร์ที่ปล่อยให้ลูกสาวของตัวเองมาทำกับลูกชายเธอแบบนั้นแคสซี่ได้สั่งให้จิมมี่สามีของเธอเข้าไปจัดการซึ่งถึงแม้ว่าตัวในอำเภอจะห้ามจิมมี่ก็ไม่ฟังอะไรแล้วจิมมี่พยายามจะลอบเข้าไปทำร้ายโบรกเกอร์จากทางด้านหลังแต่เขาก็ต้องถูกโบรกเกอร์จับทุ่มลงไปนอนกองกับพื้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ดูขายหน้ามากๆทางด้านนายอำเภอที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมทั้งสองฝ่ายทางด้านโบรกเกอร์เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเขาป้องกันตัวก็แค่นั้นแต่กลับกันทางด้านแคสซี่นั้นดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมจ้องมองโบรกเกอร์มาด้วยสายตาอาฆาตราวกับว่าเธอจะเล่นงานชายคนนี้ให้ได้หลังจากที่สองฝ่ายแยกย้ายกันมาแล้วแคสซี่ก็ได้บ่นสามีของเธอว่าอ่อนปวกเปียกจนทำอะไรไม่ได้เลยแคสซี่เธอจะปล่อยให้ตัวเองถูกหยามหน้าแบบนี้ก็ไม่ได้เธอเลยตัดสินใจที่จะบอกพี่ชายจิมมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากๆเขานั้นพยายามห้ามแคสซี่ไม่ให้บอกพี่ชายแต่แคสซี่ก็ไม่ฟังเธอยอมทำอะไรก็ได้เพื่อให้โบรกเกอร์นั้นถูกเล่นงานต่อมาหนังได้ตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่งโดยที่ชายคนนี้ก็คือเกเตอร์พี่ชายของแคสซี่นั่นเองเกเตอร์ได้มาเล่นงานพวกวัยรุ่นที่เข้ามาเสพยาในถิ่นของเขาโดยที่เกเตอร์ก็มาจงฟาดใส่เด็กวัยรุ่นพวกนั้นไปหลายที โดยที่จากเหตุการณ์นี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเกเตอร์นั้นเป็นคนที่อันตรายมากๆ หลังจากที่เกเตอร์จัดการกับพวกเด็กวัยรุ่นนี้เสร็จแล้วเขาก็ได้กลับมาที่บ้าน ซึ่งเมื่อเขามาถึงเกเตอร์ก็ได้เจอเข้ากับแคสซี่ที่รอเขาอยู่แล้ว แคสซี่เธอได้เล่าเรื่องราวที่เธอถูกโบรกเกอร์หยามหน้าให้กับพี่ชายฟัง แคสซี่ต้องการให้พี่ชายไปเล่นงานโบรกเกอร์แทนเธอหน่อย แต่ทางด้านเกเตอร์เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆ เนื่องจากมันก็แค่เรื่องเด็กน้อยทะเลาะกันแค่นั้น แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันเนี่ยจู่ๆท่าทีของแคสซี่เธอก็ดูซึมไป เกเตอร์ที่เป็นห่วงน้องสาวเขาก็ได้ถามแคสซี่ไปว่าเธอเป็นอะไร ด้านแคสซี่ก็เลยบอกไปว่าเธอต้องการสิ่งที่จะทำให้เธอหายปวดท้อง เกรเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเอื้อมไปหยิบยาที่อยู่ในรถ โดยที่เจ้ายานี้มันก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง โดยที่แคสซี่ปวดท้องนั่นก็เพราะว่าแคสซี่นั้นติดยาเสพติดนี้นั่นเอง ด้านแคสซี่ที่ได้ยาเธอก็ได้หอมแก้มพี่ชายเป็นการขอบคุณ ส่วนเกเตอร์ที่ถูกน้องสาวทำแบบนี้ก็เลยใจอ่อนและรับปากไปว่าเขาจะไปจัดการเรื่องโบรกเกอร์ให้เอง ตัดไปทางด้านโบรกเกอร์เขานั้นก็ยังใช้ชีวิตกับแมดดี้อย่างมีความสุข ทั้งสองคนได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ได้ไม่นาน ซูซานครูของแมดดี้ก็เลยแนะนำให้โบรกเกอร์ไปสะสางเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่าคนที่เมืองนี้ค่อนข้างจะหัวโบราณ ถ้าหากมีแค้นก็ต้องชำระ หมายความว่าพวกของแคสซี่คงไม่ยอมรามือกับโบรกเกอร์ง่ายๆแน่ โบรกเกอร์ที่ได้คำเตือนจากซูซานเขาก็เลยมุ่งหน้ามาที่ทำงานของจิมมี่ ซึ่งที่โบรกเกอร์ถ่อมาถึงที่นี่เพราะว่าเขาต้องการให้เรื่องราวนี้มันจบลง ถึงขนาดที่โบรกเกอร์ยอมขอโทษถึงทุกๆคน เขาและลูกไปทำให้เดือดร้อน และด้วยคำขอโทษของโบรกเกอร์ก็ทำให้จิมมี่ไม่ติดใจอะไรแล้ว ต่อมาหลังจากที่โบรกเกอร์เคลียร์ใจกับจิมมี่เสร็จเขาก็ได้เอารถมาเติมน้ำมัน แต่ในระหว่างที่เขากำลังเติมน้ำมันจู่ๆก็ได้มีชายอันธพาลสองคนเข้ามาป่วน โดยที่ทั้งคู่จงใจที่จะเข้ามาหาเรื่องโบรกเกอร์โดยเฉพาะ ตอนแรกโบรกเกอร์ก็ทำเมินชายทั้งสองคนเพราะว่าเขาไม่อยากมีเรื่อง เจ้าชายสองคนนี้มันก็ยังกวนประสาทเขาไม่เลิก สุดท้ายโบรกเกอร์ก็เลยจัดการอัดทั้งสองคนจนเละ หลังจากนั้นเขาก็ได้ขับรถไปรับแมดดี้ที่โรงเรียน ด้านเกรเตอร์ที่รู้ว่าลูกน้องของตัวเองถูกเล่นงานจนน่วมเขาก็หัวร้อนมากๆ เกรเตอร์ก็เลยตัดสินใจที่จะไปเล่นงานโบรกเกอร์ด้วยตัวของเขาเอง ด้านโบรกเกอร์เขาได้ไปรับแมดดี้มาแล้ว และตอนนี้ก็กำลังกลับบ้าน แต่จู่ๆนายอำเภอก็ได้ขับรถตามมาเพื่อถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ปั๊ม นายอำเภอรู้สึกสงสัยในตัวของโบรกเกอร์มากๆ เขาอยากรู้ว่าโบรกเกอร์เป็นใครมาจากไหนถึงสามารถจัดการกับอันธพาลทั้งสองคนนั้นได้ แต่ด้านโบรกเกอร์ก็ปฏิเสธที่จะบอกข้อมูลกับนายอำเภอไป เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องอดีตของตัวเอง เนื่องจากตอนนี้เขาอยากใช้ชีวิตกับลูกสาวคนนี้ของเขาอย่างสงบสงบ ด้านนายอำเภอเขาก็ไม่สามารถทำอะไรโบรกเกอร์ได้ เพราะว่าในคดีนี้โบรกเกอร์ไม่ผิด นายอำเภอก็เลยขู่โบรกเกอร์ไปแทนว่าเขาจะจับตาดูทุกฝีก้าว หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันไป โบรกเกอร์ได้พาแมดดี้กลับมาที่บ้าน และทั้งสองคนก็ได้ไปขี่ม้าเล่นกัน เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่แมดดี้นั้นชอบมากๆ แต่แมดดี้ก็ยังอดที่จะนึกถึงแม่ของตัวเองไม่ได้ เนื่องจากแม่ของเธอที่เป็นภรรยาของโบรกเกอร์เพิ่งจากไปได้ไม่นาน แมดดี้เด็กสาวเธอเลยคิดถึงแม่มากๆ โบรกเกอร์ที่เห็นว่าลูกสาวกำลังเสียใจก็ได้เข้าไปปลอบเธอ ในเวลาเดียวกันเกรเตอร์ก็ได้เดินทางมาที่นี่ เกรเตอร์ได้ทำการเจาะยางรถของโบเกอร์ในระหว่างที่โบเกอร์พาแมดดี้ออกไปเล่นข้างนอก หลังจากนั้นเกรเตอร์ก็ได้ลอบเข้ามาในบ้านของโบรเกอร์และก็ได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนเกรเตอร์ได้เดินมาที่ห้องใต้ดินและเจอกับกองเอกสารจำนวนมาก ซึ่งเกรเตอร์ก็เลยเข้าไปค้นเอกสารพวกนั้น จนได้เจอแฟ้มประวัติข้อมูลของโบรเกอร์ที่ปลอมตัวเข้าไปในแก๊งของเท็ดดี้ ในเวลาเดียวกันสองพ่อลูกก็ได้เล่นกันเสร็จแล้วและกำลังกลับเข้ามาในบ้าน เกรเตอร์ก็เลยพยายามจะใช้จังหวะนี้หลบหนีออกไป แต่ก่อนจะไปเกรเตอร์ก็ได้เจอเข้ากับลูเทอร์ลูกแมวของแมดดี้เขาก็ได้หยิบเจ้าลูเทอร์นี้ติดมือไปด้วย ต่อมาเมื่อตกดึกมันก็ถึงเวลานอนของแมดดี้แล้ว แต่แมดดี้เธอก็นอนไม่ได้เพราะว่าเธอยังหาลูเทอร์ไม่เจอเลย เด็กสาวพยายามออกตามหาลูกแมวของเธอ โบรเกอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกให้แมดดี้เข้าไปนอนและเขาจะออกไปตามหาให้เอง โบรเกอร์ได้ออกตามหาเจ้าลูเทอร์ไปเรื่อยๆ จนเขาได้ไปเจอเข้ากับหัวตุ๊กตากระต่ายของแมดดี้พร้อมกับสร้อยคอของเจ้าลูเทอร์เสียบอยู่กับต้นไม้ ซึ่งนี่ก็ทำให้โบรเกอร์รู้ได้ทันทีว่ามีคนลอบเข้ามาในบ้านของเขาแล้ว ด้านเกรเตอร์ที่ได้แฟ้มคดีของโบรเกอร์ไป เขาก็ได้ติดต่อไปหาเชอริลแฟนสาว ซึ่งเมื่อเชอริลเดินทางมาถึงเกรเตอร์ก็จัดการบรรเลงเพลงรักให้เธอก่อนเลยหนึ่งบทเพลง หลังจากนั้นก็ค่อยเล่าเรื่องคดีของโบรเกอร์ที่เกี่ยวข้องกับเท็ดดี้ให้กับเชอริลฟัง ซึ่งเหตุผลที่เกรเตอร์เรียกเชอริลมาที่นี่ ก็เพราะว่าเกรเตอร์ต้องการให้เชอริลไปส่งข้อมูลของโบรเกอร์ให้กับแก๊งของเท็ดดี้เพื่อแลกกับให้แก๊งของเท็ดดี้เป็นตัวกลางปล่อยยาที่พวกเขาผลิตออกมาได้ เพราะว่าตอนนี้พวกของเกรเตอร์ทำได้เพียงแค่ลอบขายยาเสพติดทีละน้อยแค่นั้น ไม่อย่างนั้นมันจะเกินหน้าเกินตาแก๊งของเท็ดดี้ที่เป็นแก๊งใหญ่ในละแวกนี้ไป เกรเตอร์เลยคิดที่จะส่งตัวโบรเกอร์แลกกับการที่เขาจะขายยาได้อย่างอิสระกับพวกแก๊งของเท็ดดี้ ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นได้ก็ต้องอาศัยเชอริลที่รู้จักกับทนายของเท็ดดี้อยู่ ตอนแรกเชอริลก็ไม่อยากทำเพราะว่าเธอไม่อยากเอาตัวเข้าไปแลก แต่ด้วยคำขอของแฟนหนุ่มสุดท้ายเชอริลก็เลยยอมทำตาม ด้านโบรเกอร์ที่ตอนแรกคิดว่าเป็นฝีมือของจิมมี่เขาก็เลยบุกไปหาจิมมี่ถึงที่ทำงาน และได้บอกกับจิมมี่ไปว่าถ้าหากมีปัญหาอะไรให้มาเคลียร์กับเขาอย่าลากเด็กมาเกี่ยวด้วย และสุดท้ายโบรเกอร์ยังได้บอกให้จิมมี่ไปหาแมวของเขาคืนมา อย่าให้เขาต้องมาทวงเป็นครั้งที่สองมาอย่างนั้นจิมมี่จะต้องเจอดีแน่ หลังจากนั้นโบรเกอร์ก็ได้กลับไปที่บ้านเพื่อเอาตุ๊กตากระต่ายตัวใหม่ไปให้กับแมดดี้ แถมโบรเกอร์ยังบอกกับลูกสาวของเขาอีกว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดงานวันเกิดกัน แมดดี้ที่รู้ว่าพ่อจะจัดงานวันเกิดให้กับตัวเองเธอก็ดีใจมากๆ ตัดไปทางด้านเชอริลเธอได้เอาข้อมูลของโบรเกอร์ไปให้ทนายของเท็ดดี้ ทนายของเท็ดดี้ก็เลยเอาแฟ้มข้อมูลของโบรเกอร์ไปให้เท็ดดี้ที่ติดคุกอยู่ดู เท็ดดี้ที่เห็นเขาก็ยืนยันได้เลยว่าเจ้านี่คือคนที่หักหลังเขา เท็ดดี้นั้นรู้สึกโกรธแค้นโบรเกอร์มากๆที่มาฆ่าลูกชายเขาแบบนั้น เท็ดดี้ก็เลยสั่งให้ทนายของเขาจัดการกับโบรเกอร์แทนเขาด้วย ซึ่งทนายของเท็ดดี้ก็ได้รับปากที่จะทำตามคำสั่งของหัวหน้าทำให้ในตอนนี้โบรเกอร์นั้นถูกหมายตาจ้องเล่นงานจากพวกของเท็ดดี้แล้ว ในที่สุดเวลาก็ล่วงเลยมาถึงวันเกิดของแมดดี้ เพื่อนๆของเธอรวมถึงผู้ปกครองของเด็กๆก็ได้มาร่วมงานเต็มไปหมด รวมถึงเท็ดดี้เจ้าเด็กอ้วนและแคสซี่แม่ของเขาด้วย เนื่องจากก่อนหน้านี้แมดดี้ได้ไปชวนเท็ดดี้ให้มาร่วมงานวันเกิดของเธอ ซึ่งเจ้าเท็ดดี้เด็กอ้วนก็ได้ตอบตกลง ส่วนแคสซี่ที่ได้รับคำขอโทษไปแล้ว ดูเหมือนว่าเธอก็จะมีท่าทีเป็นมิตรที่ดีขึ้น ทำให้งานวันเกิดของแมดดี้ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่โบรกเกอร์ก็ไม่ได้รู้เลยว่าตอนนี้หายนะกำลังใกล้มาเยือนพวกเขาแล้ว ไซรัสหนึ่งในแก๊งของเท็ดดี้ได้เดินทางมาถึงเมืองที่โบรกเกอร์อาศัยอยู่ โดยที่อันดับแรกไซรัสได้มาเจอกับเชอริลก่อนเพื่อถามถึงที่อยู่ของโบรกเกอร์ ตอนแรกเชอริลเธอก็พยายามต่อรองกับไซรัสว่าเธอจะยอมบอกข้อมูลของโบรกเกอร์ถ้าหากไซรัสยอมให้เธอขายยาเอง แต่ไซรัสที่ถูกขนานนามว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากๆ เขาได้บีบคอเชอริลพร้อมกับขู่เธอไปว่าถ้าหากเชอริลไม่ยอมบอกข้อมูลของโบรกเกอร์เขาจะเป่าสมองเชอริลทิ้งแน่ ทำให้สุดท้ายเชอริลก็ต้องยอมบอกโดยที่เธอไม่ได้อะไรตอบแทนเลย ทางด้านเกรเตอร์เขาได้เดินทางมาหาแคสซี่น้องสาว เกรเตอร์ได้มาเตือนแคสซี่ว่าให้อยู่ห่างๆตัวโบรกเกอร์ไว้ เนื่องจากตอนนี้โบรกเกอร์กำลังจะถูกพวกของเท็ดดี้เล่นงาน เกรเตอร์ก็เลยไม่อยากให้น้องสาวของตัวเองโดนลูกหลง ด้านเคซี่เธอก็เข้าใจแต่ดูเหมือนว่าเธอจะต้องการยาของเกรเตอร์มากกว่า เกรเตอร์ที่เลื่อมละอาพฤติกรรมของน้องสาวที่ติดยาเสพติดขนาดหนัก เกรเตอร์ก็เลยไล่ให้แคสซี่ไปพักพร้อมกับบอกให้แคสซี่เบาๆเรื่องยาบ้าง ทางด้านแคสซี่ที่ถูกต่อว่าเธอก็ไม่ยอมทำให้สองพี่น้องนั้นทะเลาะกันยกใหญ่ จนในที่สุดเกรเตอร์ที่เป็นพี่ชายก็เลยต้องยอมถอยออกมา ทางด้านโบรกเกอร์เขาได้รับคำเตือนมาจากเพื่อนถึงเรื่องราวของเกรเตอร์พี่ชายของแคสซี่ที่เป็นตัวอันตรายมากๆ โบรกเกอร์ก็เลยฝากให้เพื่อนที่เป็นตำรวจเช็คข้อมูลของเกรเตอร์และคนที่เกี่ยวข้อง และในตอนนี้คนของโบรกเกอร์ก็ได้โทรมาเล่ารายละเอียดของเกรเตอร์ให้ฟัง ตัวเกรเตอร์นั้นเคยถูกจับในคดีขนส่งยาอยู่หลายครั้ง แต่เรื่องที่สำคัญมาเป็นเรื่องของเชอริลแฟนสาวของเกรเตอร์มากกว่า เชอริลนั้นถูกจับในเรื่องที่ส่งยาเหมือนกัน แต่เธอนั้นเคยส่งยาให้กับพวกของเท็ดดี้ โบรกเกอร์ที่ได้ฟังเขาก็ตกใจไม่น้อย ซึ่งโบรกเกอร์ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบมาพากลก็เลยขอรูปของเชอริลมา เพื่อนของโบรกเกอร์ก็รับปากว่าพรุ่งนี้เขาจะส่งอีเมลรูปของเชอริลให้ ซึ่งหลังจากที่โบรกเกอร์วางสายเขาก็ได้เดินมาดูแมดดี้ ซึ่งโบรกเกอร์ก็ไม่ต้องการให้แมดดี้ลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาตกอยู่ในอันตราย เขาเลยจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด วันถัดมาโบรกเกอร์เลยเดินทางมาหาเกรเตอร์ที่กำลังกินอาหารเช้าอยู่ โบรกเกอร์ได้ปรี่เข้ามาพร้อมกับท้าทายให้เกรเตอร์ถ้ามีปัญหาอะไรกับเขาก็มาเคลียร์กับเขาได้เลย แต่เกรเตอร์ก็ยังตีเนียนว่าไม่รู้อะไร แถมเขายังรามไปเรื่องที่แมดดี้ทำกับเท็ดดี้หลานชายของเขาแบบนั้นด้วย โบรกเกอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยทวนคำจำให้กับเกรเตอร์หน่อย โบรกเกอร์ถามเกรเตอร์ไปว่าจำบ้านหลังเก่าๆหลังนั้นได้ไหมจำเจ้าแมวน้อยและตุ๊กตากระต่ายตัวนั้นได้หรือเปล่า ซึ่งถึงแม้ว่าเกรเตอร์จะปฏิเสธว่าเขาไม่รู้เรื่อง ทั้งสองคนก็รู้ว่าทั้งคู่รู้เรื่องนี้อยู่เต็มอก โบรกเกอร์ได้บอกกับเกรเตอร์ไปว่าถ้าหากมีใครลอบเข้าบ้านของเขาแบบนั้นอีก พวกมันจะต้องเจอกับเขาแน่ๆ ซึ่งจากคำพูดของโบรกเกอร์ทำเอาเกรเตอร์นั้นหน้าเหวอไปเลย ต่อมาหลังจากที่ทักทายกันพอหอมปากหอมคอ โบรกเกอร์ก็ได้ออกมาจากร้าน ซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็ได้รับรูปถ่ายของเชอริลทำให้โบรกเกอร์รู้ว่าหญิงสาวที่นั่งอยู่กับเกรเตอร์นั้นคือเชอริล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งคู่น่าจะรู้เรื่องราวของโบรกเกอร์ที่เป็นตำรวจแล้ว โบรเกอร์ตั้งใจที่จะเล่นงานเกรเตอร์คืน เขาเลยได้เดินทางไปที่บ้านของเกรเตอร์ ซึ่งโบรเกอร์ก็ทำการค้นที่นี่ไปเรื่อยๆ จนได้ไปเจอเข้ากับห้องผลิตยาของเกรเตอร์ โบรเกอร์นั้นรู้ดีเกี่ยวกับสารเคมีที่ใช้ผลิตยา เนื่องจากเขาเคยแฝงตัวเข้าไปในโรงงานของเท็ดดี้มาก่อน ซึ่งเขาก็ไม่ต้องการให้ยาชั่วร้ายพวกนี้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน โบรเกอร์ก็เลยทำการวางกับดักสลับสวิตช์ไฟ และถ้าหากมีใครมาเปิดสวิตช์ไฟของโรงงานนี้ ห้องผลิตยาและที่เก็บยาเสพติดของเกรเตอร์จะต้องระเบิดเป็นจุณแน่ๆ ซึ่งหลังจากที่โบรเกอร์จัดการทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็ได้ออกมาจากห้องและจะกลับบ้าน แต่โบรเกอร์ก็ต้องมาเจอเข้ากับเจ้ารูเทอร์ที่ยังไม่ตาย เนื่องจากเกรเตอร์ได้จับเจ้ารูเทอร์มาเลี้ยงไว้ที่นี่ โบรเกอร์ก็เลยจะเอาเจ้ารูเทอร์นี้กลับไปด้วย ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังสนใจเจ้ารูเทอร์อยู่ทำให้โบรเกอร์นั้นพลาดท่าถูกลูกน้องของเกรเตอร์ที่เขาอัดที่ปั๊มเล่นงานเข้า พวกมันได้รุมซ้อมโบรเกอร์อย่างทารุณเพราะว่าพวกมันเคียดแค้นในตอนที่โบรเกอร์ทำกับพวกมันที่ปั๊ม ถึงขนาดที่ชายคนหนึ่งที่ถูกโบรเกอร์เล่นงานไปตอนแรกตั้งใจที่จะฆ่าโบรเกอร์ทิ้งเลย แต่สุดท้ายโบรเกอร์ก็อาศัยจังหวะเข้าเล่นงานเจ้าพวกนี้ได้ และหลังจากที่โบรเกอร์แก้มัดตัวเองได้แล้ว เขาก็เลยเล่นงานเจ้าพวกนี้จนน่วม หลังจากนั้นก็ได้พาเจ้าลูเทอร์กลับมาที่บ้าน เมื่อมาถึงบ้านโบรเกอร์ก็ได้บอกให้แมดดี้รีบเก็บของทันที เพราะว่าพวกเขาจะต้องย้ายไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ตอนแรกแมดดี้เธอก็ไม่เข้าใจและก็ไม่อยากจากไป เพราะว่าเธอเพิ่งจะได้เพื่อนใหม่ๆจากที่นี่ แต่แมดดี้เธอก็มาเด็กหัวไวและรู้ว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็เลยยอมไปเก็บเสื้อผ้า ทางด้านไซรัสคนของเท็ดดี้ก็ได้พาพรรคพวกจำนวนมากมาหาเกรเตอร์ ไซรัสต้องการให้เกรเตอร์นำทางไปที่บ้านพักของโบรเกอร์ เกรเตอร์ก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าเขาไม่อยากจะมีส่วนร่วมด้วย ตอนแรกเกรเตอร์นั้นคิดว่าตัวเองจะซวยแล้ว กลับกันไซรัสนั้นยอมปล่อยเกรเตอร์ไป แต่เขาจะเอาเชอริลไปแทน ส่วนเชอริลก็ปฏิเสธอะไรไม่ได้ทำได้แค่เพียงนำทางพวกของไซรัสไป เมื่อใกล้ถึงเวลาเกรเตอร์ได้มาหานายอำเภอ เพื่อหวังจะวางยาจัดการกับนายอำเภอไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของไซรัส แต่นายอำเภอที่พอจะรู้ทันก็เลยไม่ยอมดื่มเหล้าที่เกรเตอร์เอามาให้ทำให้เกรเตอร์ไม่สามารถจัดการกับนายอำเภอได้ ตัดภาพไปที่พวกของไซรัส ตอนนี้เชอริลได้นำทางพวกมันจนมาถึงบ้านของโบรเกอร์แล้ว พวกของไซรัสมากันหลายคนแถมยังมีอาวุธครบมือเลยด้วย ไซรัสได้สั่งให้ลูกน้องกระจายตัวไป แต่แล้วทีโดที่เป็นเพื่อนของโบรเกอร์ที่กำลังดูแลม้า ก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วว่ามีคนได้บุกเข้ามาที่นี่ ทีโดได้จัดการกับลูกน้องของไซรัสที่ลอบเข้ามาในคอกม้า ซึ่งจนกว่าที่ทีโดจะจัดการกับลูกน้องของไซรัสคนนี้ได้ก็ทำเขาอ่วมอยู่ไม่น้อย แต่หลังจากที่ทีโดจัดการชายคนนี้ได้แล้ว เขาก็ได้เดินไปที่รถและบีบแตรเพื่อเป็นสัญญาณให้โบรเกอร์รู้ว่ามีคนลอบเข้ามาในบ้านทำให้สุดท้ายทีดาก็ได้พลาดท่าถูกลูกน้องของไซรัสยิงเข้าอย่างจัง ด้านโบรเกอร์ที่ได้สัญญาณจากทีโดช่วยไว้ เขาก็เลยรู้ตัวทัน โบรเกอร์ได้รีบเดินไปหยิบปืนของเขาพร้อมกับพาแมดดี้มาหลบอยู่ในห้องใต้ดินและบอกให้แมดดี้โทรเรียก เก้าหนึ่งหนึ่ง มาที่นี่ซะ เด็กสาวทำตามคำสั่งของพ่อ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังโทรศัพท์เธอก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะว่าลูกน้องของไซรัสกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆแล้ว พวกของไซรัสได้เดินขึ้นมาบนบ้านและกำลังจะเปิดประตูเข้ามา แต่เมื่อพวกมันเข้ามาก็ต้องเจอเข้ากับโบรเกอร์ที่ถือปืนลูกซองรออยู่ โบรเกอร์จัดการสาดกระสุนใส่พวกของไซรัสทันที ซึ่งด้วยฝีมือของโบรเกอร์ก็ทำให้เขาสามารถจัดการกับพวกของไซรัสไปได้ทีละคนทีละคน ด้านแมดดี้เธอได้ถูกลูกน้องของไซรัสเจอตัวเข้า เสาววิ่งหนีออกมาด้านนอกอย่างสุดชีวิตลูกน้องของไซรัสก็ได้วิ่งตามเด็กสาวไปอยู่ไม่ห่างโบรกเกอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบจะไปช่วยลูกสาวแต่เขาก็ถูกไซรัสขวางทางเอาไว้อยู่ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายก็เป็นฝั่งโบรกเกอร์ที่สามารถเล่นงานไซรัสได้โบรกเกอร์ได้รีบวิ่งตามแมดดี้ออกไปซึ่งในตอนนี้ลูกน้องของไซรัสก็กำลังจะลั่นไกจัดการกับแมดดี้โชคยังดีที่โบรกเกอร์วิ่งตามมาทันและจัดการเป่าสมองชายคนนี้ไปได้แต่แล้วไซรัสที่ยังไม่ตายก็ได้วิ่งตามมาและกระโจนเข้ามาจัดการกับโบรกเกอร์ทันทีในเวลาเดียวกันแมดดี้ได้วิ่งไปเจอเชอริลที่อยู่ที่ท่าเรือเชอริลได้กล่อมให้เด็กสาวไปขึ้นเรือกับเธอด้วยความไร้เดียงสาแมดดี้ก็ได้ยอมไปด้วยจนสุดท้ายเชอริลก็ได้พาตัวแมดดี้ขับเรือออกไปโบรกเกอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบจัดการกับไซรัสซึ่งหลังจากที่จัดการกับไซรัสได้แล้วตำรวจก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่พอดีโชคยังดีที่บนเรือมีวิทยุอยู่แมดดี้เธอเลยได้วิทยุมาซึ่งแมดดี้เธอก็ได้บอกกับพ่อไปว่าเธอถูกหญิงสาวผมดำพาตัวมาและที่ที่เธอถูกพาตัวมามันมีใบพัดใหญ่ๆอยู่ด้วยเมื่อได้ยินเนี่ยโบรกเกอร์รู้ได้เลยว่าที่นั่นมันต้องเป็นบ้านของเกรเตอร์แน่ๆเขาได้คว้ารถตำรวจและรีบขับมาที่บ้านของเกรเตอร์ทันทีทางด้านเกรเตอร์ที่เพิ่งกลับมาและรู้ว่าเชอริลพาเด็กมาที่นี่เกรเตอร์เลยด่าเชอริลไปยกใหญ่ว่าทำไมถึงพาพยานมาที่นี่เชอริลนั้นทำไปอย่างนี้ด้วยความตกใจเนื่องจากผู้ของไซรัสได้ถูกฆ่าตายหมดแล้วเกรเตอร์ที่ไม่มีทางเลือกก็เลยจะสังหารแมดดี้เพื่อปิดปากเชอริลที่เห็นว่าเกรเตอร์กำลังจะฆ่าเด็กเธอก็พยายามห้ามไว้และก่อนที่เกรเตอร์จะได้ทำอะไรไปมากกว่านี้จู่ๆก็ได้มีรถคันหนึ่งขับมาแต่คนที่มานั้นไม่ใช่โบรกเกอร์กลับเป็นแคสซี่ต่างหากแคสซี่รู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านของโบรกเกอร์และเธอก็คิดว่าพี่ชายของเธอจะต้องอยู่เบื้องหลังแน่ๆเธอเลยมาที่นี่เพื่อถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและถามว่าเกรเตอร์ได้ลักพาตัวแมดดี้มาหรือเปล่าตอนแรกเกรเตอร์ก็ได้ปฏิเสธไปแต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันแคสซี่ก็ได้ยินเสียงของแมดดี้ที่กำลังทะเลาะกับเชอริลอยู่ที่ด้านในตอนนี้แคสซี่เธอไม่สนอะไรแล้วเธอต้องการเข้าไปช่วยเด็กสาวแคสซี่เดินตรงไปที่สวิตช์ไฟและเธอก็ได้เปิดมันเพื่อจะได้ตามหาตัวแมดดี้ได้ง่ายแต่ทันทีที่เธอสับคันโยกกับดักที่โบรกเกอร์ทำไว้ก็ได้ทำงานแรงระเบิดอย่างรุนแรงทำลายยาเสพติดของเกรเตอร์และห้องผลิตยาจนไม่เหลือซากเกรเตอร์นั้นตกใจมากๆแต่เขาก็รู้ว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของโบรกเกอร์เกรเตอร์ก็เลยต้องการตัวแมดดี้เพื่อจะล้างแค้นโบรกเกอร์แต่แคสซี่ก็ขัดขวางพี่ชายอย่างสุดชีวิตเพราะว่าเธอไม่อยากให้เด็กเข้าไปเกี่ยวจนสุดท้ายเกรเตอร์ก็ได้พลาดทำปืนลั่นใส่แคสซี่ทำเอาเกรเตอร์นั้นตกใจมากๆแต่เขาไม่มีเวลามายืดเยื้อแล้วเกรเตอร์ได้จับแมดดี้ขึ้นรถและขับรถหลบหนีไปซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันที่โบรกเกอร์ขับรถมาถึงพอดีโบรกเกอร์ที่เห็นว่าเกรเตอร์กำลังหนีก็เลยขับรถไล่ล่าตามมาโบรกเกอร์ได้ไล่ตามเกรเตอร์มาเรื่อยๆแต่เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าลูกสาวของเขาอยู่บนรถของเกรเตอร์ด้านนายอำเภอที่รู้ว่าเส้นทางที่เกรเตอร์จะมุ่งไปมันคือสะพานข้ามเมืองนายอำเภอเลยสั่งให้ลูกน้องปิดสะพานทิ้งก่อนที่เกรเตอร์จะข้ามไปได้เกรเตอร์ที่เห็นว่าสะพานกำลังจะปิดเขาตัดสินใจขับรถฝ่าขึ้นไป ซึ่งเกรเตอร์ก็สามารถผ่านสะพานไปได้ แต่กลับกันทางด้านโบรกเกอร์ที่ตามมา รถของโบรกเกอร์นั้นหลบไม่พ้น เขาได้ขับชนเข้ากับสะพานอย่างจังทำให้รถของโบรกเกอร์นั้นพลิกคว่ำเกรเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะลงมาจัดการกับโบรกเกอร์ที่ทำลายชีวิตเขาจนพังไม่เหลือซาก แต่ก่อนที่เกรเตอร์จะลงมือเขาก็ได้ไล่ให้แมดดี้วิ่งหนีไป เพราะว่าเขาไม่อยากให้แมดดี้มาเห็นภาพของพ่อตัวเองกำลังจะถูกฆ่า และในตอนที่เกรเตอร์กำลังเสียเวลากับแมดดี้เปิดโอกาสให้โบรกเกอร์เข้ามาเล่นงานเกรเตอร์ได้ โบรกเกอร์ได้ทำการอัดเกรเตอร์จนน่วม และเขาก็กำลังจะลั่นไกสังหารเกรเตอร์ทิ้งซะ แต่แล้วโบรกเกอร์ก็ได้หันไปเห็นลูกสาวที่กำลังยืนดูอยู่ เขาเลยยอมไว้ชีวิตเกรเตอร์และบอกกับเกรเตอร์ไปว่าเธอนั้นช่วยชีวิตแกไว้ สุดท้ายเกรเตอร์ก็ได้ถูกตำรวจจับ ส่วนโบรกเกอร์และแมดดี้ก็ปลอดภัยแล้ว ต่อมาหนังได้ตัดภาพมาที่เท็ดดี้มีใครบางคนมาขอพบเขา ซึ่งชายคนนั้นมันก็ไม่ใช่ใคร มันคือโบรกเกอร์ของเรานั่นเอง โบรกเกอร์ได้มาหาเท็ดดี้ ซึ่งโบรกเกอร์ก็ได้บอกกับเท็ดดี้ไป ว่าเจอกันข้างนอกนะเท็ดดี้เขาจะรออยู่ทำเอาเท็ดดี้ที่เห็นชายตรงหน้านั้นรู้สึกโกรธแค้นเข้าไปใหญ่ ที่โบรกเกอร์ยังมีชีวิตรอดอยู่แบบนี้ ส่วนทางด้านโบรกเกอร์ก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเท็ดดี้เลย เขามาที่นี่เพื่อประกาศให้เท็ดดี้รู้ว่าเขาไม่เคยกลัวใคร และเขาพร้อมที่จะรับมือกับเท็ดดี้อยู่เสมอ และฉากสุดท้ายก็เป็นใบหน้าของโบรกเกอร์ที่ยิ้มออกมาด้วยความสะใจ ซึ่งในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Homefront โคตรคนระห่ำล่าผ่าเมือง โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดห้า คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นหนังของเจ้าพ่อขาบู๊อย่างเจสันที่ทุกคนไม่ควรพลาดอีกเรื่องหนึ่งยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไป ซึ่งทางเราก็หวังว่าผลงานของพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ